สวัสดีครับ วันนี้ผมดนัยนะครับจาก Pumpkin Corner by ชุมพลโลหะกิจนะครับ เราอยู่ที่รามอินทรากมสี่เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพานายช่างและผู้รับเหมานะครับนะไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งอีเวนต์ ดี ไอ วาย หรือว่าการใช้วัดรังที่นะครับ ผมจะพาคุณลูกค้าในวันนี้แบบเรียบร้อยมากเลยครับ คุณลูกค้าเราย้อนย้อนยุคกันนิดนึงเนาะจะเดินจะอะไรกันเราก็ต้องคุกเข่านอบน้อมไปก่อนนะครับอ่ะมาก็คือในเรื่องของส่วนเอ่อเอียงเอียงไปหน่อยเนาะไม่ไหวแล้วเจ็บเข่า <laughs> มาอ่ะเข้าท่าเข้าทางกันแล้วทีนี้มาครับผมอ่าสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> มาเรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็คือวันนี้ผมจะพานายช่างแล้วก็ผู้รับเหมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวัดล้างที่ต่างๆนะครับ ต้องใช้กับสินค้าที่เป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุที่ใช้ประกอบนะครับนะก็ต้องเป็นแบบมาตรฐานด้วยเช่นกันก็คือให้มันคุ้มเลยนะครับออย่างของเราเนี่ยสโลแกนของแบรนด์เราเนี่ยแบรนด์ไทยเนี่ยนะครับก็คือ pumpkin ครบ pumpkin คุ้มนะครับหรืออีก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 ตัวหนึ่งนะครับก็คือ pumpkin เราครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับนะตามนั้นเลย ก็มีตั้งแต่ในเรื่อง power tool นะครับ อันนี้ผมจะกล่าวเป็นแบบว่าหัวข้อใหญ่ๆนะครับ power tool hand tool นะครับ งานสวน งานไม้ งานปูนนะครับ ถ้าแยกย่อยไปนี้เยอะมาก แล้วก็จะมีในเรื่องของเอ่ออุปกรณ์สิ้นเปลืองอย่างเช่นตัวดอกรีเวทนะครับ ไปตัดต่างๆ เรามีหมดนะครับผมนะ แล้วก็อืมเอ่อเป็นพวกอะไรดีล่ะ ดอกรีเวทไปแล้ว ปืนยิงตะปูอะไรพวกนี้นะครับ รายละเอียดในเรื่องกับเครื่องมือที่มันจำเป็นสำหรับหน่วยงานก่อสร้างนะครับนะแล้วก็ช่างไฟฟ้าทั้งหลายเรามีครบนะครับ สามารถเข้ามาติดติดตามชมในเพจของเราได้นะครับผมก็วันนี้นะครับนะในมือผมตัวนี้จะเป็นรูปทรงดีไซน์ใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวขนาด ห้าสิบ เมตรนะครับดีไซน์นี้สุดล้ำเลยนะครับ อย่างอย่างที่เคยเออแนะนำตัวไปแล้วนะครับ กับสินค้ารุ่นนี้เป็นเทปวัดที่ใยแก้วนะครับผมนะเคลือบอย่างดีนุ่มนะครับ ไม่หักง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนปลายตัวนี้เรายังออกแบบมาไว้สำหรับยึดเกี่ยวกับจุดหลักนะฮะเสาหลักด้วยนะครับนะใช้สะดวกสบาย ด้ามจับด้านบนนะครับ เราจะทำแบบว่ามียางกันลื่นให้นะครับ ตัวปลายตัวนี้นะครับเป็นส่วนปลายแหลมเนี่ยไว้สำหรับปักลงไปเลยนะครับผมได้หมดนะครับแล้วก็มาในเรื่องของมือหมุนนะครับออกแบบมาหมดเลย คุณลูกค้าลองดูนะครับเงาแวบเลยน่าใช้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ก่อนเยอะเลยนะครับนะ pumpkin เราพัฒนามาในระดับนี้เลยนะครับนะพร้อมยังการ มีการส่งออกด้วยนะครับส่งต่างประเทศด้วยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมแวะมาซื้อมาชมกันนะครับเราอยู่ที่ร้านชุมพลโลหะกิจ แปดสี่ตัวนะครับ อยู่ติดกับ ซอยรามอินทรา สามสิบเอ็ดทับหนึ่งนั่นเองนะครับคุณลูกค้าเนาะ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับก็คือคร่าวๆเลยสมมติปัดตรงนี้เนาะนะครับดึงออกมา สายมีความ สายมีความชัดเจนนะครับนะตัวเลขตัวอะไรเนี่ยไม่ลอกร่อนง่ายนะครับแล้วก็มีความเหนียวความทนมากเลยนะครับผม แล้วก็มีหน่วยวัดบอกอย่างละเอียดชัดเจนนะครับวัสดุแบบนี้ นะครับการม้วนเก็บนะครับง่ายมาก ตัวนี้เราออกแบบมาโครงสร้างเพื่อไม่ให้เวลาเราม้วนเก็บรวดเร็วเนี่ยนะครับ นะมันพันกันข้างในนะครับ นะหน้าตาแบบนี้อันนี้ขนาดห้าสิบเมตร รุ่นนี้นะครับ <coughs> รุ่นตัว พี ที ที สาม เอ็กซ์ เอฟ แปดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ล้ำยุคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นแบบสาย ใยแก้วนะครับส่วนอันนี้จะเป็นในรุ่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 นปัจจุบันนะกันนะทรงกลม จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับต่างกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับถ้าชอบแบบล้ำๆทันสมัยพัฒนามา ออกแบบใช้กับเทคโนโลยีมาเยอะก็เป็นรุ่นนี้ไปนะครับหรือท่านไหนที่ยังชอบในสไตล์เดิมทรงกลมทรงแบบนี้เราก็สามารถใช้ซื้อไปใช้งานได้เป็นมาตรฐานเพราะว่า ตลับเมตรเกี่ยวกับงานวัดต่างๆนะครับไม่ใช่งานวัดตามวัดอะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าวัดใช้อุปกรณ์การวัดนะนะครับ เราจะได้มาตรฐานและใบรับรองจากกรมการช่างตวงวัดนะครับผม นะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวาง วางพื้นก่อนแล้วกันเนาะ เรา จะมีตั้งแต่ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรเลยนะ แล้วก็สี่สิบ ห้าสิบเมตรยี่สิบเมตร สามสิบเมตรมีครบ ที่ชุมพลเราลงจำหน่ายนะครับ ให้บริการลูกค้าในเรื่องเกี่ยวกับเเครื่องมือในการวัดแบบนี้นะครับ นะฮะครบทุกไซส์เลยนะครับนะฮะลองแวะมาชมมาดูกันได้นะครับ ถ้าตัวสามสิบเมตรเนี่ยก็หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเราจะมีติด ติดนะครับเครื่องหมายที่ว่าเราผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากหน่วยงานก็คือกรมการช่างตวงวัดนะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับคุณลูกค้า นะฮะรับรองอุ่นใจได้ นะอันนี้ก็จะมีปลอก safety ให้อย่างนี้เลยนะครับน่าใช้มาก ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับนะไม่แพงเวอร์วังอลังการจนเกินไป แล้วก็ยังมีในเรื่องของอีดีไซน์หนึ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เอ่อคล้ายๆกับตัวแรกเมื่อกี้นะครับคุณลูกค้าแต่ว่าด้วยที่ว่าเราจะเปิดโล่งนิดนึง